We couldn't get any closer.
สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Night of the Dead เช่นเดิมนะครับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่าซอมบี้ยักษ์กันนะครับ เพื่อหาชิปนะครับมาเพิ่มเนาะเนื่องจากว่าชิปไม่สามารถ craft เองได้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้ดูของในตัวที่เตรียมไปเบื้องต้นก่อนนะครับผม ก็ลูก RPG อันนี้เตรียมไป 99 ลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เยอะประมาณขนาดไหน แล้วก็มี พวกไม้นะครับ พวกไม้ที่เป็นไม้แปรรูปนะครับ ไม้กระดานนะ ไม้กระดานเชือกแล้วก็อิฐนะครับ แล้วก็พวก ซีเมนต์นะครับไอ้พวกนี้ตะปู ผ้านะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวจะไปอัพพื้น นะครับ อัพสิ่งของก่อสร้างของเรานะครับ ให้เป็นระดับที่2นะครับผมแล้วก็เตรียมอาหารเพิ่มเลือดไปด้วยนะครับ โอเค ของที่เตรียมไปก็ประมาณนี้ อันนี้เตรียมเผื่อๆไว้นะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะใช้กี่ลูก กรณีที่เล่นในโหมดระดับยากนะ ระดับยากแล้วก็ RPG ไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้เราจะทำ แผนของเรานะครับ แผนของผมก็คือว่าจะไปสร้าง พื้นที่ อยู่บนฟ้านะครับ แล้วก็ยิงจากข้างบนลงมานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะไปล่าก่อนนะครับ จุดนี้นะครับที่มาร์กไว้ก็จะมี1ตัวนะครับ แล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวขอเวลาเดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแคมป์กันนะครับผม แคมป์เราก็จะมีที่นอนสำหรับ ตายเกิดเนาะแล้วก็ สร้างแคมป์บนฟ้ากันนะครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว ตัดฉากไปที่บริเวณที่ซอมบี้ยักษ์อยู่กันเลยดีกว่านะครับ
A few moments later.
ครับผมตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่บนยอดเขาแล้วนะ พิกัดก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละ mark เลยนะครับ18 2นะ18ด้านบน2ด้านหน้านะครับ ตัดไปนะครับผม
Okay.
จุดนี้ ก็ผมทำแคมป์ไว้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนิดนึงนะครับกันไฟไหม้เนาะข้างในมีถุงนอนนะครับทำถุงนอนแล้วก็อัปเดตจุดเกิดไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้สามารถตายแล้วมาเกิดตรงนี้ได้กรณีฉุกเฉินนะครับ แต่ว่าเราจะต้องตายนะ กรณีแบบนี้ ถ้าเรามาคนเดียวหรือเราเล่นคนเดียวเราต้องตาย1ครั้งนะครับ อย่างน้อยครับ เพื่อเราจะได้ เอาของได้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำบันไดขึ้นไปนะครับ ด้านบน จะทำไปสัก สูงๆหน่อยนะครับ ไม่ให้ซอมบี้ตีได้นะ
Okay.
ต้องเดือดเสียงดังนะทุกคน <laughs> โอเค ต่อบันไดไปนะครับตอนนี้ จากนั้นผมจะทำเป็นตัว ไม้ลอยฟ้านะ เป็นลำแสงนะครับ นี้เดี๋ยวไปเอาเชือกนิดนึง เชือกหมด โอเค ประมาณนี้นะครับ นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะอัพนะ กันไฟไหม้นะ โอเค แล้วก็ลำแสงนะครับ เราก็อัปเดตเข้าไปด้วยนะทุกคน เป็นปูนนะ ของนี้เราเตรียมมานะครับ เตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ กรณีบ้านคนอยู่ไกลนะครับ
Okay.
เราเห็นตัวมันแล้วนะ เราก็จะทำประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้หมดเลยเป็นปูนนะครับ เพราะว่าเรายิง RPG ถ้าพลาดโดนพื้นตรงนี้มันก็จะเป็นไฟลุกติดหมดเลยนะครับ เรากันไว้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะ ก็จะมี2ตัวนะครับ มีตัวสีขาวตัวสีเขียวนะครับผม โอเค อัพไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ RPG กี่ลูก แต่ผมเตรียมมา 99 ลูกนะครับ
Okay.
นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำ มาฝั่งนี้ด้วยนะ เผื่อมันเข้าไปทางใต้บันไดนะครับ โอเค ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้มันก็ตีเราไม่ถึงนะครับ อันนี้มีผู้มาเยือนนะ ข้างล่างยังไม่มีการตอบสนองใดๆนะครับผมต่อเสียงปืน <laughs> โอเค เราเซตถุงนอนไว้ด้านล่างแล้ว ถ้าตกไปตายก็เกิดด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ชิปหรือเปล่านะครับผม โอเคนะ นี่ผมก็จะอัปเกรดให้สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ทางที่ดีนะครับ ปิดทางขึ้นไว้ด้วยนะทุกคน ให้มันขึ้นไม่ได้นะ ก็ตรงนี้เป็นประตู โอเคผมจะปิดทางขึ้นไว้ด้วยนะ ของหมดนะครับไม่เป็นไร บางทีก็ว่าเตรียมมาพร้อมแล้วนะ ตรงนี้อัพได้นะ ยังไงมันก็ต้องมาทุบบันไดแน่นอนนะครับ 100% โอเคครับผมจัดไป RPG มาดูกันนะครับว่าจะใช้ไปกี่ลูก จาก99นะครับที่1ครับผม2 3ไม่โดนครับ นับไป4ถ้ามาเดินไปใต้บันไดเราก็มายิงตรงนี้นะครับ โอ้โดนต้นไม้ทุกคน มันจะมาอยู่ใต้เรานะ ตอนนี้ก็ยิงไม่ได้ต้องไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะช้าตรงนี้แหละ ไฟไหม้ประตู ยิงฟรีสปอร์ตครับ ตรงนี้ไม่ถล่มแน่นอนนะเพราะมีคานลำแสงอยู่1อันนะ ไปไหนละ เข้ากลางหลังเลยจัดไป ไม่โดนครับ ใครยิงไม่แม่นก็เผื่อๆไว้ด้วยนะทุกคน <laughs> พี่แกถึกมากเลยนะโอ้โดนตัวเองนะครับ100ลูกจะพอไหม สำหรับ RPG ที่ไม่อัปเกรดครับผม ทุบแล้วครับเริ่มทุบแล้ว ทุบไปทุบไปอย่าทุบทุบไป ถ้าบันไดขาดเราก็โดดลงไปตายได้นะทุกคน ตายปุ๊บเราก็ไปเกิดตรงแคมป์ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็เก็บชิปกลับบ้าน เปลืองอยู่นะสำหรับชิปหนึ่งอัน เหลือ43นัดครับทุกคน
No.
โอเคครับผมตายละนะครับกรณียิงไม่แม่นแบบผมนะ นี่ อ่ะตรงนี้ก็ถล่ม ตายแล้วครับเหลืออยู่ 32 ลูกจาก99นะ เดี๋ยวผมคิดแป๊บนึง <laughs> ใช้ไป67ลูกนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็โดดลงไปเลย ปาบ อ้าวเกมบักนะทุกคน ไม่เสียเลือด ได้ชิปไหม โอเคได้ชิปนะครับผมเรียบร้อยกลับบ้าน ไม่ตายด้วย เกมบักเกมก็มีบักบ่อยอยู่นะคนถือว่าผมโชคดีไป นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวตอนนี้ขอกลับบ้านไปเตรียมของก่อนเนาะ งั้นเดี๋ยวตัดไปที่จุดบ้านของเรานะครับผม
A few moments later.
ก็ตอนนี้นะครับผม มาอยู่ที่ซอมบี้จุด ที่2แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเขียวเนาะเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับผมพิกัดนะครับในแผนที่ก็อยู่ประมาณ 8.
เอาเป๊ะๆไม่ได้นะ ก็ประมาณ 8.8 นะครับเนี่ย ด้านหน้าเนาะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเส้นที่ 5 นะครับ ยอดเขาโอเคนะครับเรามี RPG อยู่ 98 ลูกเนาะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อยู่1 ลูกนะครับผมก็ได้ทำแคมป์แล้วก็ ชั้นด้านบนเหมือนกับที่เมื่อกี้เลยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลา นะครับเดี๋ยวเรามาลองค่าดูนะครับว่าจะใช้กี่ลูกนะครับ จัดไป
Okay.
ยิงรัวๆเลยครับ มีทุกพื้นนะตัวนี้ ต้นไม้ทุบต้นไม้ อย่าทุบ ไม่ทุบไม่โดนนะครับทุกคน ยิงตูดมัน ไปทุบบันไดเราแล้วนะ ชิปหนึ่งอันก็เปลือง RPG พอสมควรเลยนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับมันเป็นสุ่ม drop นะครับผม ไปไหนละ บันไดเล่นนะ ได้กินผมรอ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับมันวิ่งตามเรานะ เลยจะหามุมยิงยากนิดนึง เกือบตกนะทุกคน โอเคมันยืนอยู่นั่นนะ ยิงให้ไวยิงให้ไว ขนาดว่าทำแคมป์ไกลแล้วนะมันก็ยังจะไปตรงแคมป์อีกนะทุกคน ไหนละ เดินไวมากเลยนะ โน่นไปทางนั้น ผมลืมอัพพื้นแน่เลยทุกคน ยิงก็ไม่โดน
Nope.
49 นัดครับ ยังไม่ตายครับทุกคน เหมือนมันจะถึกกว่ากันเลยนะ ถึงเราจะยิงพลาดนะครับแต่ว่าจำนวนกระสุนห่างกันเยอะพอสมควรเลย ตายสักทีเลย10 นัดครับ หมดแล้ว อันนี้ก็ลูกปืนนะครับผม เอ้า ตายแล้วทุกคน ก็ใช้ประมาณ101 อาตีไปสัก110นะครับ ตัวสีเขียวเหมือนมันจะถึกกว่าตัวสีขาวเลยนะครับผม เพราะตัวสีขาวเนี่ยมันจะ ยังไงอ่ะ มันยังไม่ มันเหลือเยอะอ่ะ กระสุนมันเหลือสักประมาณ30นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารีบโดดลงไป ก่อนนะ เก็บชิปนะครับ เดี๋ยวที่นอนมันจะ ที่นอนมันไหม้หรือยังไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะ ฮึบ โอ้ยเลือดลดลงนิดเดียวครับ ไม่ตาย โอเค ก็ยังช่วยหน่อย ในลาถุง โอเค ได้ชิปมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเผาที่นอนโดยอัตโนมัติเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวที่นอนเราถ้าเราทำไปเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาเกิดที่ไกลๆนะครับผม ก็สรุปนะครับ ตัวสีเขียวมันจะใช้ลูก RPG เยอะนะครับ ตีไปสัก110 ลูกนะครับสำหรับโหมดยากนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวเนี่ยใช้ประมาณ 70 ลูกนะครับ เผื่อๆไว้นะครับผม กรณียิงพลาดด้วยอะไรด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็ยิงพลาดไปเยอะพอสมควรนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม แล้วก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ